พี่มีป้ายแก้ท้องร่วงลองไปดูซิผักอะไร แล้วตอบใครได้ เดี๋ยวพี่ไปเอาตัวปั๊มก่อน แก้ท้องร่วงพี่มี
แก้ท้องร่วงเอาหาเร็ว
แก้ท้องร่วง
แก้ท้องร่วงเชิญหาเร็ว
กินข้าวกันหรือยังจ๊ะ
หิวแล้วครับเริ่มหาสถานที่แล้ว
เออเดี๋ยว พี่เขาจะประกาศบอก
เจอหรือยังแก้ท้องร่วง ใครเจอก่อนปั๊มก่อนอ้าวแก้ท้องร่วง
ดีฟรีค่ะหยงจดได้นั่นนี่หว่า
ฟรีค่ะ
ไหนไหนเอาต้นมาให้ดูหน่อยสิ
มีอะไรอีก มีอีก มีอีก ไม่ใช่มีแค่ดีปรี
เอาต้นมาเลยน้อง ยกมาเลย
ฮะยกมาเลย
เพื่อจะได้รู้ด้วย
ยกมาดีปรียกมา
ใจมันปั๊มนิ้วมือ แต่แปโป้ที่
มันไม่มีลายแล้วพี่มันใช้เยอะ <laughs> มันใช้ ดีปรี แก้ท้องร่วงไหมคะ นะ น้องได้แล้วหนึ่งปั๊ม เดี๋ยวมันยังไม่ชัดอยู่ไอ้ตัวปั๊มนะ
ผมให้ปั๊มลายนิ้วมือ
ดอกมันหมดแล้วพี่